นี่แวะมาล้างเลกาซี่หน่อยครับ เดี๋ยวจะมีลูกค้ามาดูรถล้างหน่อย จบไม่จบเดี๋ยวมาอัปเดตนะครับ นี่แต่คันนี้ โอ้โห ไม่ดูไม่ได้เลยอะ่ะมันทรงแบบทรงลุงเลยนะ น่าจะเป็น Mazda Fighter ทรงลุงนะครับ คือที่ชอบคืออะไรรู้ป่ะ เบาะผ้า เกียร์ออโต้โรงงาน กระจกไฟฟ้าโรงงานแล้วด้วยอะ่ะ คือถ้าแบบหาใช้อยู่หรือว่าแบบเอามาแต่งเล่นสารตั้งต้นอ่ะ คือขี้เกียจขับเกียร์ธรรมดาแล้วอ่ะเนี่ยเกียร์ออโต้แม่งเฟี้ยวเลยว่ะดูดิเบาะผ้าลายเดิมๆ นี่คือท่านี้เลยนะเนี่ยแบบ BBS สักชุดนะผมว่านะ แล้วก็โหลดๆนะเฮ้ยเกิดจริง ๆ งานนี้สารตั้งต้นอย่างดีเลยคันนี้ แล้วเครื่องนี้แห้งๆเลยอ่ะ เฮ้ยเอาดี น่าโดนว่ะ พี่คันนี้ขายไหมเนี่ย
ขายดิ
เฮ้ยเขาขายด้วยเนี่ย
ราคาแบบราคาถูกกว่ามอไซค์อ่ะ ดูดิ
เฮ้ยถามจริง
จริงดูรถสมัยก่อนปี99นะเว้ยมีกระจกมองข้างด้วยแต่อีกกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าดูดิ
เออ
โอ้ดูกระจกนี่ กระจกซ้ายขวาก็ปรับไฟฟ้า เกียร์ออโต้โรงงานดูเรือนไมล์
เออทุกคนเกียร์ออโต้โรงงานด้วยนี่ที่ชอบมันเพราะว่ามันเกียร์ออโต้นี่แหละกระบะเกียร์ออโต้เนี่ยหาใช้งานก็ดี หา เอาไปแต่งเป็นสารตั้งต้นรถแบบ 90 ทรงลุงทรงลุงนะกำลังมาทรงลุงอย่างเงี้ยเฮ้ยก็ดีนะพี่
ต่อประกันมาทุกปีภาษีไม่ขาดเจ้าของเดียว book service ยังครบอยู่เลยนู่นไปดูดิ
เหี้ยของจริงป่ะ เฮ้ยสวยสวยสวยแพงไหม
ราคามอเตอร์ไซค์79,000
เฮีย79,000 79,000ราคาเนี้ยทุกคนคิดดูดิทองก็บาททองหมื่นแล้วนะน่าโดนไว้
ทองบาทเดียว
อยากโดนเลยอะ
ใช้ทำมาหากินได้ใช้ตลาด
เฮ้ยสนใจติดต่อทักมาที่เพจได้เลยเดี๋ยวผมเป็นธุระให้ต่อรองได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
ถ้าใครสนใจทักมา